อ่าครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นอ่าถือว่าเป็นวิดีโอเฉพาะกิจแล้วกันนะครับก็เนื่องจากว่า เห็นมีหลายๆท่านนะครับอ่า ได้ลงทะเบียนนะฮะกับโครงการชิมช้อบใช้ของรัฐบาลนะครับแล้วหลังจากที่ลงทะเบียนผ่านแล้วเนี่ย ทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็จะแจ้งว่าให้ไปโหลดตัวแอปเป๋าตังมาใช้นะครับ หลังจากโหลดแอปเป๋าตังมาแล้วเนี่ยอ พอเปิดแอปขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะให้ ลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับซึ่งมีหลายๆคนที่ลงแล้วไม่ผ่านลงแล้วเกิดปัญหานะครับ ซึ่งในหน้าแอปตัวเป๋าตังตัวนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่สองส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเลยนะฮะในกรณีแรกมาดูกันนะครับก็คือว่าหลังจากเรากด เราเปิดแอปมาหน้าแรกนะครับเขาจะให้ใส่เลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับแล้วก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลนะครับแล้วก็ข้อมูลด้านหลังบัตรประชาชนนะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับกดยืนยัน ทางแอปเนี่ยก็จะขึ้นมาเตือนว่าขออภัยท่านระบุข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับกรุณาตรวจสอบและลองใหม่อีกครั้งซึ่งกรณีนี้เนี่ย เราก็มีการใส่ข้อมูลซึ่งเราคิดว่าถูกต้องแล้วนะครับแต่ตัวแอปแจ้งว่าไม่ถูกต้องนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่า ความผิดพลาดตรงนี้เนี่ยมักเกิดจากส่วนไหนนะครับก็ มาดูกันเลยนะครับอ่าเนี่ยส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองส่วนที่สามนะครับก็ ในส่วนแรกนะครับข้อมูลเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักส่วนนี้ก็ไม่ค่อยจะพลาดกันนะครับแต่ว่าส่วน สำคัญนะครับก็คือจะอยู่ในส่วนที่สองนะครับก็คือว่าตรงที่ใส่ชื่อนะครับ ก็คือตรงที่ใส่ชื่อนะครับคำนำหน้าตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นนายนางนางสาวหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องใส่นะครับให้ใส่ชื่อไปเลยชื่ออะไรก็คือใส่ชื่อเลยไม่ต้องมีคำนำหน้าแล้วก็นามสกุลก็ใส่ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็ เลขหลังบัตรตัวนี้ก็ดูให้ดีๆนะครับเพราะว่าฟอนต์ที่ดูฟอนต์ที่มันติดมากับเลขหลังบัตรเนี่ยฟอนต์จะดูยากนิดนึงนะครับแต่ก็ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่เคยเจอก็คือว่า ไม่ใส่คำนำหน้าแต่ก็ยังใช้ไม่ได้อันนี้เกิดจากตัวช่วยสะกดของตัวแอปของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างผมชื่ออนันต์อย่างนี้นะครับ แล้วผมพิมพ์ออ่างนอนหนูไปสองตัวปุ๊บเนี่ยตัว คีย์บอร์ดของมือถือของผมเนี่ยมันจะช่วยสะกดคำให้นะครับก็คือว่า คำคำนี้เป็นคำที่เราเคยพิมพ์มาก่อน มันก็จะขึ้นขึ้นตัวช่วยสะกดคำมาให้นะครับเราห้ามกดตรงตัวนี้เด็ดขาดนะครับถ้าเรากดแอดไปปุ๊บเนี่ย ตัว แอปเนี่ยจะขึ้นบอกว่าข้อมูลไม่ถูกต้องทันทีนะครับก็คือว่าเวลาเราพิมพ์ใส่ชื่อนะฮะพิมพ์ใส่ชื่อตรงนี้กับนามสกุลตรงนี้เนี่ย ให้พิมพ์ทีละตัวจนครบนะครับห้ามดึงข้อมูลจาก ตัวช่วยสะกดนี้ไปใช้เด็ดขาดนะครับตรงนี้ ซึ่งถ้าทำอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็จะผ่านแน่นอนนะครับซึ่งอันนี้ผมเจอปัญหามาแล้วนะครับแล้วก็ แก้ปัญหาตามนี้นะครับก็จะใช้ได้แน่นอนนะครับก็อันดับแรกนะครับ ตัวนี้นะครับพลาดกันบ่อยๆก็คือว่าไม่ต้องใส่ชื่อนำหน้านะครับนายนางนางสาวไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็ ให้พิมพ์เองทุกตัวนะครับทั้งชื่อและนามสกุลนะครับขั้นแรก หลังจากนั้นนะครับก็จะผ่านมาขั้นตอนที่สองอ่า อ่าก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพอผ่านจากขั้นแรกมาแล้วเนี่ย ตัวแอปเนี่ยก็ให้จะให้เราเนี่ยถ่ายถ่ายบัตรประชาชนนะครับเราก็เอากล้องไปถ่าย ที่บัตรประชาชนนะครับพอถ่ายพอเราโฟกัสจนได้จุดแล้วเนี่ย ตัวแอปเนี่ยก็จะให้กรอกรายละเอียดนะครับกรอกรายละเอียดกรอกหมายเลขบัตรกรอกวันเดือนปีเกิดอะไรประมาณนี้นะครับข้อมูลพื้นฐาน หลังจากกรอกเสร็จแล้วเนี่ยตัวแอปก็จะเปิดกล้องหน้าของเรานะครับแล้วก็รุ่นไหนที่มีแฟลชหน้าเนี่ยตัวแอปก็จะเปิดแฟลชหน้าให้ด้วยเลยแล้วก็ ให้เราเอากล้องเนี่ยมาส่องที่หน้าของตัวเราเองนะครับหลังจากนั้นเราก็จะส่องนะครับถ้าส่องไกลไปแอปก็จะบอกว่า ให้ขยับหน้าเข้ามาใกล้ๆอีกนะครับหรืออะไรประมาณนี้นะครับหลังจาก ได้ระยะแล้วเนี่ยตัวแอปก็จะบอกให้กดแถวนี้นะครับบอกว่าให้เรากดค้างเพื่อยืนยันนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็จะทำตามแอปปุ๊บเนี่ย เมื่อ ใบหน้าของเราได้ระยะแล้วเนี่ย ตัวแอปก็จะขึ้นว่า โอเคแล้วนะครับบอกว่าระบบกำลังดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับแล้วก็ท่านจะได้รับ ผลการตรวจสอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับซึ่งเราก็กดตกลงไปนะครับจากนั้นเราก็รอ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับแต่คราวนี้แหละครับ หลังจากกดยืนยันไปเสร็จเนี่ย ผ่านไปสักพักนะครับหนึ่งนาทีสามนาทีแล้วแต่คนนะครับก็จะมี เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับบอกว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็สามารถลองใหม่ได้สามครั้งหรือนำบัตรประชาชนมาติดต่อที่สาขานะครับก็ วิธีนี้นะครับก็ สำหรับอาการนี้เนี่ยวิธีแก้วิธีแรกเลยก็คือว่า ให้นำตัวบัตรประชาชนนะครับไปยืนยันที่สาขาของตัวธนาคารกรุงไทยนะฮะ ซึ่งก็ค่อนข้างยุ่งยากนะครับก็คือว่าต้องมีการเดินทางไปที่ธนาคารหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนสาเหตุความผิดพลาดนะส่วนใหญ่นะครับที่เจอเนี่ยก็คืออย่างอันนี้นะครับเป็นบัตรของผมเนี่ยก็คือว่า ผมถ่ายบัตรตัวนี้นะครับแล้วก็ยืนยันหน้าตาไปซึ่งปรากฏว่าไม่ผ่านนะครับก็คือขึ้นว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับ ซึ่งปัญหาก็เกิดจาก ตัวบัตรของผมเนี่ยมันมันเก่าแล้วนะครับก็คือว่าทำไว้ตั้งแต่ปีห้าห้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ปีหกสองก็ผ่านมาเจ็ดปีนะครับสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือว่า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยไม่สามารถระบุได้นะครับว่ารูปปัจจุบันกับรูปในบัตรเนี่ย ตรงกันหรือเปล่านะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยมันจะดูอยู่สองส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ยมันจะจะดูตรง เลขบัตรประชาชนนะฮะตรงนี้แล้วก็ส่วนที่สองคือจะดูที่ใบหน้านะครับตอนที่เราสแกนบัตรเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของตัวเลขเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับจะมีปัญหาในส่วนที่สองนะครับก็คือในส่วนของ ใบหน้านะฮะไม่ชัดเจนก็คือมีเหตุผลจากอะไรได้บ้างนะครับที่เจอหลักๆก็ เนื่องจากบัตรประชาชนทำครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นคือหนึ่งอายุมากขึ้นนะครับก็คือว่าตอนถ่ายอาจจะแบบ ยังเป็นวัยใสอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วปัจจุบันก็อายุมากขึ้นทำให้หน้าตาเปลี่ยนไปก็มีส่วนนะครับแล้วก็ เรื่องของทรงผมนะครับอาจจะเป็นตอนถ่ายบัตร ผมสั้นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันไว้ผมยาวหรือเปลี่ยนทรงผมไปอะไรอย่างนี้ ก็ทำให้ตัว ตัวแอปเนี่ยตรวจสอบไม่เจอนะครับแล้วก็ต่อมาก็พวกคนที่ทำศัลยกรรมทำจมูกหรือทำอะไรต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ แอปตรวจไม่เจอนะครับมีปัญหาแน่นอนแล้วก็บัตรเก่าชำรุดก็คือเหมือนของผมนะครับบัตรเก่าแล้วก็ชำรุดแล้วก็เหตุผลอื่นๆนะครับซึ่ง โดยหลักๆแล้วเนี่ยที่ สแกนกันไม่ผ่านเนี่ยมันเกิดจากตัวใบหน้าในบัตรกับใบหน้าปัจจุบันมันไม่ตรงกันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะผมก็จะมีวิธีการแก้ไขมาแนะนำกันนะฮะโดยที่ไม่ต้องไป ที่ธนาคารให้เสียเวลาหรือไม่ต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่ให้เสียเวลาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่นั่งอยู่กับห้อง นะฮะก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงก็ สำหรับวิธีการทำนะครับก็แนะนำ ทำได้สองอย่างก็คือว่า สองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือว่าใช้แอปแอปตัดต่อจากมือถือก็ได้ หรือว่าใช้โปรแกรมในคอมก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่ในกรณีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้โปรแกรมจาก ในคอมพิวเตอร์ทำให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งในมือถือก็ใช้หลักการเดียวกันนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ย ผมจะใช้แอปโปรแกรม Paint นะครับซึ่งมีติดมาให้กับทุก Windows นะครับไม่ว่าจะเป็น Windows เอ็กซ์ พี เจ็ด แปด สิบ มีให้ทุก Windows นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนมีแน่นอนนะครับถ้ามีคอมพิวเตอร์ก็ จะอยู่ในส่วนของ All Program แล้วก็ใน Accessory นะ แล้วก็ Paint ตัวนี้นะครับอ่าก็คือจะเป็นโปรแกรมตัวนี้เลยก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ย เราก็ให้ทำการถ่ายถ่ายรูปขึ้นมาสองรูปก่อนนะครับก็คือรูปบัตรประชาชนของเรานะครับตัวที่ว่ามีปัญหานะครับ ส่วนรูปต่อไปก็คือรูปปัจจุบันของเรานะครับซึ่งอันนี้ผมเอารูปมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับอ่าพอเรามีสองอย่างนี้แล้วเราก็ ทำการก๊อปลงไปในคอมให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็เปิดขึ้นมาทีละรูปนะครับก็เปิดจากบัตรประชาชนขึ้นมาก่อนนะครับคลิกขวานะ แล้วก็ใช้คำสั่ง Open with นะฮะแล้วก็ไปที่ Paint อ่าเปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์เดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ไปที่รูปปัจจุบันของเรานะครับ แล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ไปที่ Open with นะ แล้วก็เปิดด้วย Paint เหมือนเดิม เมื่อเปิดรูปปัจจุบันของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ใช้คำสั่งตัดภาพตัวนี้นะครับ แล้วก็มาลากตัดตัดกรอบให้เต็มใบหน้าของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องให้เห็นช่วงไหล่ช่วงตัวเหมือนบัตรประชาชนนะครับ เอาแค่ให้เต็มใบหน้าแค่นี้พอนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวาแล้วสั่ง Copy นะครับ จากนั้นไปเปิดอีกแท็บหนึ่งที่เรามีหน้าบัตรประชาชนของเรานะครับ อ่านะฮะก็มาหน้านี้เสร็จปุ๊บก็มาคลิกที่ว่างนะฮะ คลิกที่อ่ารูปคำสั่ง select ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกที่ว่าง แล้วก็คลิกขวาคลิกอ่าเพจลงไปนะครับ หลังจากเพจไปแล้วนะครับ ก็ให้ลากเอาไปวาง อ่าแทนที่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปรับให้ขนาดใกล้เคียงกับรูปเดิมนะครับ อ่าก็เล็งเล็งดูนะ ก็ให้มันเล็กกว่าเดิมก่อนนะครับ เพื่อจะได้เห็นระยะขอบนะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ลากมาให้ประมาณรูปเดิมนะครับ แล้วก็ พยายามรักษาสัดส่วนนะครับนะครับ ก็คือว่าอย่าให้รูปยืดหด ทางแนวตั้งและแนวนอนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแอปมันจะแยกหน้าเราไม่ออกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วางไปง่าย ๆเลยนะครับ ไม่ต้อง งานนี้ไม่ต้องการความเนียนนะครับเป็นงานหยาบๆเลยนะครับทำแบบหยาบๆได้เลย แล้วก็ไอ้ขาวๆนี้อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวผมผมปิดไว้นะครับสำหรับของตัวท่านไม่ต้องปิดนะครับ ให้ให้เหลือไว้ให้ครบเหมือนเดิม ก็คือพูดง่ายๆว่าให้ก๊อปรูป ให้เอารูปปัจจุบันเนี่ยมาวางแทนที่รูปในบัตรประชาชน ซึ่งเป็นรูปเก่าหรือรูปที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ให้วางอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดกด save เลยนะครับ กด save ไปนะครับ ผมตั้งชื่อว่า รูปที่สิบหรืออะไรก็ได้นะครับ ตั้งชื่อตามที่เราต้องการเลย แล้วก็กด save ไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ หลังจาก save เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดไปได้เลยสองตัวนี้ คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้ อ่านี่นะครับ เป็นรูปบัตรประชาชนตัวใหม่ของเราที่เราจะต้องใช้แอปเป๋าตังในการสแกนบัตรประชาชนนะครับ ตอนแอปให้เราสแกนบัตรเนี่ย เราก็จะใช้บัตรตัวนี้ในการสแกนนะครับ ข้อมูลที่เหลือห้ามเบลอร์ห้ามลบนะครับ อันนี้ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของตัวจริงห้ามลบนะครับ แล้วก็เอารูปปัจจุบันมาวางตรงนี้นะครับ โอเค ก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปนะ อ่าหลังจากนั้นครับก็เปิดตัวแอปเป๋าตังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเปิดแล้วนะครับ ต่อไป ตัวแอปเนี่ยก็จะให้เราถ่ายบัตรประชาชนนะครับ เราก็เอาไปถ่ายบัตรประชาชนเราเหมือนเดิม ซึ่ง ตัวบัตรประชาบัตรประชาชนเราตอนนี้เนี่ยให้เปิดโดยมือถือ อีกเครื่องหนึ่งของคนในครอบครัวหรือของเพื่อนก็ได้นะครับ หรือใช้คอมเปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย หลังจากเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เอามือถือของเราเนี่ยมามาส่องที่รูปตัวนี้นะครับส่องที่รูปบัตรนะครับ ซึ่งตัวบัตรเนี่ย ครับก็คือพูดง่ายๆนะครับว่าตัวแอปเป๋าตังเนี่ยมันจะมองแค่สองส่วนนะครับคือ มองตรงเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็มองตรงใบหน้าตรงนี้นะครับก็คือว่า หลังจากเราเราเปิดตัวแอปมาแล้วนะครับเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะก็จะให้เราใส่ข้อมูลนะครับเราก็ใส่ไปนะครับแล้วก็พอมาถึงขั้นตอนที่มันให้ถ่ายบัตรเนี่ยเราก็ถ่ายเอาตัวกล้องของเราเนี่ยมามาถ่ายตรงรูปบัตรนี้นะครับจะใช้มือถือหรือคอมเปิดก็ได้นะครับตัวนี้ก็คือตอนตอนนี้เราไม่ต้องใช้บัตรจริงแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือว่าอ่านี่นะครับก็คือ หลังจากเราเราถ่ายบัตรตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนตอนขั้นตอนถ่ายบัตรเนี่ยพอผ่านไปถึงหน้า ยืนยันตัวตนได้ด้วยใบหน้านะครับก็ให้คุณ ให้ ให้เรานะครับ ถ่ายหน้าของเราตามปกติเลยนะครับก็คือว่าพูดง่ายๆว่าหลังจากเราเอากล้องไปส่องหน้าของเราแล้วเนี่ย รูปที่ออกมาเนี่ยมันก็จะไปตรงกับตัวบัตรตัวรูปจากบัตรที่เราทำการตัดต่อไว้ในตอนแรกนะครับซึ่งถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย การยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าเนี่ยก็จะผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับตัวนี้ก็คือว่าผมทดลองมาแล้วนะครับสามารถผ่านได้ ผ่านได้ในครั้งเดียวเลยนะครับตอนนี้ก็ หลังจากผ่านแล้วนะครับอ่านี่เลยก็จะมีอ่า เอส เอ็ม เอส นะครับมายืนยันว่าท่านยืนยันตัวตน อ่า G Wallet สำเร็จนะฮะและสามารถใช้สิทธิ์ชิมช้อบใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ จากนั้นนะครับในแอปเป๋าตังของเราเนี่ยก็จะขึ้นเป็น pop-up ข้อความขึ้นมาเตือนเรานะครับว่า ลงทะเบียนได้สำเร็จนะครับใช้สิทธิ์ท่องเที่ยวได้ทั่วไทยก็คือใช้แทนเงินสดได้ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็รับเป็นเงินคืนส่วนลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นพวก ค่าที่พักค่าบริการต่างๆนะครับเราสามารถลดได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากร้านค้าที่ร่วมรายการ ชิมช้อบใช้ตรงนี้นะครับ แล้วเวลาหลังจากนั้นนะฮะเราเข้ามาในหน้าแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นขึ้นรายการมานะครับว่า สามารถเนี่ยจะมีเงินขึ้นมา หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะขึ้นมาตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ พร้อมนำไปใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้แต่คราวนี้เนี่ย สำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ถือว่าท่านทำได้สำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่ง ไม่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือสำหรับคนที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วไม่น่าเป็นห่วงนะครับตอนนี้คือคนที่น่าเป็นห่วงคือ คนที่ยังลงทะเบียนไม่ได้นะครับซึ่ง วันที่ลงทะเบียนได้ง่ายเนี่ยก็คือว่าจะเป็นวันแรกวันที่สองของการเปิดรับนะครับก็คือว่าสามารถลงได้ไม่ยากนะครับแต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ท่านก็จะเจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับอย่างท่านเข้าไปหน้าแอปปุ๊บเนี่ย ก็คือแอปเนี่ยจะเปิดระบบใหม่ทุกๆเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนเป็นต้นไป พอถึงตอนเที่ยงคืนปุ๊บสิ่งที่ท่านจะเจอก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าบางบางคนก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะครับ หรือคนที่เข้าได้เนี่ยก็จะโดนขึ้นขึ้นให้รออย่างนี้นะครับ ก็คือว่าระหว่างรอคิวประมาณว่าขณะนี้คุณอยู่ระหว่างการรอคิวเพื่อลงทะเบียนกรุณากดปุ่มลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะครับ ก็คือว่ากดเข้ากี่ครั้งกี่ครั้งก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็ ผมผมเคยเคยลองดูนะครับ พยายามจะทำให้ญาติก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คือว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามไม่ได้นะครับ มาได้ทีนึงก็ประมาณแปดโมงเช้านะครับ แต่หลังจากเข้าได้ก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ ก็ขึ้นว่าขณะนี้มีผู้ลงทะเบียน ครบหนึ่งล้านคนแล้วนะครับ ก็คือให้กรุณาลงทะเบียนใหม่ในวันถัดไป ซึ่ง จะลงได้อีกครั้งก็เป็นเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งใน ในตอนนี้เนี่ยผมกำลังหาวิธีอยู่นะครับว่า เราจะมี เคล็ดลับยังไงนะในการที่จะสามารถเข้ามาลงทะเบียนได้นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็คือว่า มีคนรอลงทะเบียนตอนเที่ยงคืนเยอะมากนะครับ โอกาสเข้าถึงค่อนข้างยากนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีนะครับว่าจะมีวิธีไหนที่ที่ทำให้สามารถเข้าลงทะเบียนในขั้นตอนแรกได้นะครับ ก็ สำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดข้อมูลสำคัญก็ให้กดติดตามช่องผมไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว มีข้อมูลใหม่ๆมาเนี่ยก็จะเอามาอัปเดตให้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ
Summer. วันที่